ครับผมหลังจากออกมาจากพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืด แล้วมื้อนี้ก็มาเป็นบึงพระลานชัยครับผมเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกมุมหนึ่งครับผม ก็จะเป็นมุม นี่ก็พามาให้อาหารปลาครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ดีครับถามว่าช่วงยามมื้อแลงคนก็สิหลายจักหน่อยครับ อันนี้ เป็นบึงพระลานชัยครับอยู่โตร้อยเอ็ดเลยครับผม จะมีสะพานทอดลงไปหากลางหน้องน้ำหมดแล้วครับ อาหารปลาเบิ่งครับปลากว้าง ปลากระไรครับผม
นกเฮ็ดเอาให้นกน้ำ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงที่น่าสนใจครับผม
นกพี่เหล่า ที่ล่ะ
ปลากระไรครับ ต่อไปครับพุ่นละครับหอโหวดครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ ชมวิวครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงหอโหวดแล้วครับผม เป็นจุดชมวิวครับผม จุดชมวิวเมืองร้อยเอ็ดครับผม สวยงามเลยครับ เห็นบรรยากาศไปหมดแล้วครับทั่วตัวจังหวัดเลยครับผม อันนี้แค่ชั้นแรกนะครับ ของหอโหวดนี่ครับ ก็มีให้ซองกล่องครับพี่ครับเป็นจุดชมวิวครับผม ชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศดีขนาดเลยครับ อันนี้ ท่านแรกที่ขึ้นมาชมครับผม เห็นบ่แก้ม ชัดบ่ พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดตัวเมืองร้อยเอ็ดนี่เห็นหมดเลยครับ เห็นไปไกลครับผมสุดสายตาเลยครับผม มีกล้องให้ส่องพร้อมครับ ส่องชมวิวครับผม เดี๋ยวกับเบิ้งไปทีละสั้นครับผมจุดชมวิวของเรา สวยงามครับ สวยงาม อันนี้เพิ่งจะชั้นแรกครับ เดี๋ยวไปเบิ้งชั้นต่อไปเลยครับ ผมนี่ก็จะเป็นอีกมุมบึงพระลานชัยครับผมมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งเลยครับ โตสวยงามครับบรรยากาศดีครับผม เห็นบึงพระลานชัยเห็นคนละครับโถเมืองร้อยเอ็ดครับผม ไกลไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เบื้องรถยางที่ทางล่างผมครับท่านน้อยๆนี่นะครับ สูงครับผม หรือของโวนี่สูงขนาดเลยครับ เห็นบ่ครับรถอยู่ข้างล่างคันน้อยๆนี่ครับแล่นไปแล่นมา นั่นแหละครับ ชมกันครับ
โอ้เดี๋ยวอยู่ข้างวัดในแก้มอยู่ขายของอันนี้ นี่แม่จงเขาจอดอยู่นั่นแม่แก้มนี่ต้นนกจานที่เห็นบ่ต้น
ครับสูงขนาดเลยครับเบิ่งรถคันนี้หน่อยนะครับขึ้นมาทางนี้บรรยากาศ ชม สวยงามขนาดเลยครับ ต้องมาให้ได้สักครั้งครับ มาชมให้ได้ครับหอโหวดครับผม
นั่นล่ะที่เฮา
ครับผม ตอนนี้ก็จะมาท่านที่สองครับท่านที่32ครับผม ความสูงอยู่ที่ตึกชั้น32ครับผมกำลังพากันย่างขึ้นไปครับ หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็นำเที่ยวโดยจ๊อดหนองบ้านครับคุณสั้นต่อครับ มารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดครับผม พามาชมจุดชมวิวหอโหวดครับผม สูงครับผมชั้นที่32ครับ อันนี้ก็มีค่า บัตรเข้าชมค่าผ่านประตู ผู้ใหญ่50 บาทครับผู้ใหญ่50 บาทครับผมหอโหวดนี่ครับ ชั้นที่32ครับผมเขามากับบรรยากาศทั้งชีเลยครับสวยงาม เป็นอุโมงค์ดอกไม้ครับผม
จิตใจที่
อุโมงค์ดอกไม้เลยครับสวยงามครับผม
ให้ฉลาดเลิศล้ำสมดามปรารถนา สิไปหลงเมื่อหนาบุญพลาให้โยสง ผู้ดำรงสืบสาน
เบิ่งไปเรื่อยๆครับครับ
ถ่ายถามคน
อันนี้จะเป็นชั้น
นั่นว่าแม่
ที่32ครับผมก็จะไปตามชมวิวไปสีขึ้นกันแหละครับ สูงขึ้นมาก็เก่าอีกเลยครับชั้นนี้ เห็นเป็นเมืองร้อยเอ็ดไปอีก บรรยากาศหนึ่งครับ เฮาย่างขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งพักครับผมคันเฮาเมื่อยเฮาจะนั่งพักผ่อนก็ได้ครับผม จะมีเก้าอี้ให้นั่งพัก คุ้มค่าครับผมคุ้มค่า ครั้งหนึ่งเฮาต้องมาให้ได้แหละครับหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ ครับผมอันนี้เฮาก็ย่างขึ้นบันไดมากครับผมสูงครับผมสูงจนคักเลยแหละครับ บรรยากาศโอ้จนว่าหวาดเสียวครับผม วันนี้ก็พาเด็กๆมาเที่ยวมาชมหอโหวดครับผม มาบรรยากาศครับผม ทางเทิงมีอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ผมถ่ายรูปได้หน่อย อันนี้ชั้น32ครับผมยังมีขึ้นไปอีกได้อีกชั้นครับผม บรรยากาศชมวิวนี่โอ้งามคักครับ งามคักเบิ่งดูครับบรรยากาศโดยรวมครับผม วันนี้ก็พาเด็กๆมาเที่ยวครับผม น้องสั้น ครับผมครับน้องแก้มครับผม ครับผมหอโหวดชั้นที่30 34 35ครับผม จะมี บรรยากาศสกายวอล์คครับ
เดี๋ยวไปจอดรถค่ะ
เป็นกระจกครับผม ชั้นกายางครับบาดเสียวครับบาดเสียว อดีตยืนอยู่กระจกเลยครับพื้นที่กระจกเลยครับ หวาดเสียวเลยครับ แอคชั่นเลยครับ อันนี้เขาสัมผัสกระจกเลยครับผม ตื่นเต้นครับ บรรยากาศดีครับผม เบิ่งเลยครับ อันนี้เขาอยู่ที่พื้นที่กระจกเลยนะครับ ครับ มื้อนี้พาน้องซันมาเที่ยวหอโหวดก็ได้ของที่ระลึกครับผม เป็นโหวดน้อยครับผม พวงกุญแจโหวดน้อย บรรยากาศดีครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม บรรยากาศก็ดีดีเนาะครับ เป็นตามาเที่ยวอยู่ครับ เป็นตามาเบิ่งมาชมครับผม ครับผม มื้อนี้จ๊อดหนองบ้านก็ได้พามาเที่ยวมาชมหอโหวดกับมาชมไอ้พิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มื้อนี้ก็ได้ชมบรรยากาศดีๆครับ ของเมืองร้อยเอ็ดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ฝากสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดไว้นำสถานที่หนึ่งครับ หอโหวดบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดครับผม พิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดครับผม สำหรับคลิปนี้จ๊อดหนองบ้านก็ขอสวัสดีครับผม